สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ แปลงปลูกถั่วพูนะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ ถั่วพูโตขึ้นเยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเดินตะข่ายกันนะครับ ซึ่งนี่นะครับ อุปกรณ์ เราก็ใช้เชือก นี่นะครับ เชือกตัวนี้นะครับ ราคาก็จะถูกกว่า ตัวอื่นนะครับ ซึ่งหลายๆตัวก็จะมี หลายๆสีนะครับ ตัวนี้จะถูกกว่านะครับ เราใช้ขนาด นี่นะครับ เราใช้ขนาดสองมิลนะครับ ในการ ขึงเชือกตะข่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตะข่ายกันนะครับ นี่นะครับตะข่ายของเรา เราใช้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ ไซส์ของตะข่ายนะครับ เราก็จะใช้ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะถูกกว่าเยอะเลยนะครับ จะถูกกว่าตัวอื่นนะครับ ตัวนี้มันก็ ที่ผมดูนะครับ มันสามสิบหกนะครับ มันมีสามสิบแปดแล้วก็สี่สิบนะครับ ตัวนี้จะถูกกว่านะครับ เพราะว่า เราต้องเอาของที่ ถูกที่สุดนะครับ เพราะว่าเราใช้เยอะ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา ทุกๆคน มาดู การเดินตะข่ายนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ น่าจะทำเป็นนะครับ แล้วก็ เดินตะข่ายกัน กันได้ทุกๆคนนะครับสำสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พามาดู เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเดินตะข่ายนะครับ ให้กับผัก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ขึงเชือกบนนะครับ นี่นะครับ เราขึงเชือกบนนะครับ แล้วก็ ขึงเชือกด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ครับหลังจากที่เราขึงเชือกเสร็จนะครับก็เอาตะข่ายนะครับร้อยเข้าไปในเชือกลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทั้งบนและล่างนะครับแล้วก็ เราก็จะมามัดตรงหัวเสา ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาตรงหัวเสาแบบนี้นะครับ มาในสุดข้างล่างเลยนะครับ และหลังจากนี้นะครับเราก็จะดึงตะข่ายไปให้สุด ค้างที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับเราดึงตะข่ายไปสุดแล้วนะครับ ก็จะได้ ลักษณะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเรา จะถอด เชือกตัวนี้นะครับลงนะครับ เพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราถอดเชือกตรงหัวเสามาแล้วนะครับ เราก็จะ มาไขว้ นี่นะครับมาไขว้แบบนี้นะครับ นี่ครับจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา อ่าตัวนี้นะครับนี่นะครับ ไปสอดเข้าหัว ไม้ไผ่ทุกๆหัวนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบไหนเดี๋ยวไปดูกัน เราก็จะไขว้แบบนี้นะครับ ทุกๆหัวเสานะครับ เหตุผลนะครับ ทำไมเราต้องไขว้ แบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้า ช่องหนึ่งช่องใดนะครับ นี่นะครับ ช่องหนึ่งช่องใดเชือกขาดนะครับ อีกช่องหนึ่งที่เหลือนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะไม่ขาดตามไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ไขว้แบบนี้นะครับ เวลาเชือกขาดนะครับ ก็จะขาดกันทั้งหมดเลยนะครับ ครับ แค่นี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วน ตะข่ายที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปใช้ อ่า สลับสลับกันไปนะครับ ใช้ได้อีกนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ทุกๆหัวนะครับ เราก็จะไขว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินตะข่ายให้กับถั่วพู แปลงสามไร่ของเรานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ